สวัสดีค่ะนะคะ พบกับช่องพังทับทิมชาแนลนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ ของคุณป้ากรนะคะ ของคุณแม่ลิสาคุณพ่อเจริญนะคะ ก็ของทุกๆท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ แม่ควานก็ได้นำมาให้พี่ดาวได้ทานแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะสำหรับผลไม้หวานๆนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่ดาวก็ได้ทานผลไม้หวานๆแล้วนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคะแนนนะคะสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ที่ท่านได้เมตตานะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ พี่ดาวก็ได้ทานแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับผลไม้หวานๆนะคะ ค่ะนะคะ พี่ดาวก็ได้หายแล้วนะคะ ที่ว่าท้องอืดนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณป้ากรนะคะ คุณแม่นันนะคะ คุณพ่อเจริญนะคะ คุณพ่อลิสานะคะพี่ดาวนะคะ ก็ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ อย่างอร่อยเลยนะคะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ แม่ควานก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะทำกิจการใด ๆ ก็ขอให้รุ่งเรืองนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยแล้วค่ะ ปีใหม่แล้วนะคะ พี่ดาวก็อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ อ่านะคะ ก็ไม่ได้เอาไปไลฟ์นะคะเพราะควานคนเดียวนะคะ เราได้ผลไม้แล้วก็แบ่งให้พี่ดาวได้ทานนะคะ อย่างอร่อยเลยนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนนะคะที่ได้มอบให้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นสะพานบุญให้น้องทับทิมพี่ดาวใจด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เมตตาด้วยนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ บางวันเราก็ได้ทานนะคะ บางวันก็ไม่ได้ทานนะคะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ น้องช้างก็อยู่ที่พัทยานะคะสวนช้างกระทิงลายค่ะนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆอย่างอร่อยเลยนะคะ แม่ควานก็ดีใจมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ